สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้บรรยากาศฝนตกครับฝนตกช่วงนี้พายุเข้าครับ สิขาดบ่ได้ครับ ฝนตกมื้อนี้ ฟ้าอาจสิปิดครับเป็นอาทิตย์ครับ ก็ต้องฝนตกหยุดนี่ก็ต้องฉีด ไตรโคโรมาป้องกัน เชื้อราครับป้องกันไว้ดีกว่า บ่ทันครับ ฝนตกแล้วก็สิฉีดครับอากาศชื้นๆนี่เหมาะการฉีดพ่น ดินเปียกฉีดได้ครับไตรโคโรมาฉีดลงบริเวณโคนต้นครับ เดี๋ยวสิฉีดให้เบิ่งอีกดอกถ้าฝนตกหยุดสิฉีดให้เบิ่งครับถ้าฝนตกแบบนี้อันตรายครับมันสิบ่เห็นแดดนะครับทุเรียนช่วงนี้ พายุเข้าสองรอบเลยพี่น้อง ป้องกันได้ด้วยไตรโคโรมาเนี่ยครับกันเชื้อราลงรากเน่าโคนเน่านี่พี่น้อง ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับแก้มันบ่ทันครับ อาการบางเทียใบเหลืองใบร่วง อันตรายครับเชื้อราเนี่ยครับตั้งแต่ฝนตกบ่อยๆนะครับ ครับ เดี๋ยวฉีดให้เบิ่งอยู่พี่น้องสิสมให้เบิ่งอยู่ครับครับ จากฝนตกไปแล้วพี่น้องก็สิมาฉีด พาพี่น้องมาฉีดไตรโคโรมา ช่วงนี้ฝนตกนี่สีเครื่องเดือนนะพี่น้องฝนตกอยู่นี่รอบนี้เขาก็อีกนานครับ บริเวณโคนต้นนี่ ชื้นครับ ไตรโคโรมานี่ ถูกกับอากาศชื้นๆครับ ไตรโคโรมาเชื้อราดีไปกินเชื้อราบ่ดีก็ต้องป้องกันไว้ครับเดือนหนึงอย่างน้อยต้องมี2ครั้งครับฉีดถ้าฝนตก อากาศแบบนี้แล้วพี่น้องนี่ ฉีดรอบช่วงพุ่มครับ ป้องกันโรคเน่ารากเน่าโคนเน่าเนี่ยนะครับป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับ ถ้าเน่าแล้วแก้บ่ทันนะครับพี่น้อง คุมยาก ระบบทุเรียนเราสามารถฉีด น้ำแผลมันทุเรียนน้ำลำต้นมันส่วงเลาะโคนต้นก็ได้พี่น้องเดี๋ยวจะไปพาพี่น้องไปผสมให้เบิ่ง นี่มื้อนี้ สำหรับ ฉีดโคนต้นนะพี่น้องนี่ก็นี่แหละครับผมไม่ได้โฆษณา ให้หรอกครับแต่ว่า ใส่ดีก็อยากให้พี่น้องใส่น้ำ ไตรโคโรมาครับเชื้อราดีไปกินเชื้อราไม่ดี ก็เขาก็แนะนำให้ว่าฉีด ทุเรียนส้มมะนาวพริกไทยลำไยนี่นะครับโรครากเน่าโคนเน่านี่ครับพืชเขาป้องกันไว้อย่าให้มันเป็นครับ นี่ก็สิเขาก็ ผสม นี่เด้อพี่น้อง ผสมประมาณ3ช้อน น้ำช้อนแกงเขานี่แหละ ครับ3ช้อนแกง ต่อน้ำ20 ลิตรครับ ครับสมน้ำละลายดีๆพี่น้องไตรโคโรมา ตัวนี้เป็นเชื้อราดีไปกินเชื้อราบ่ดี ครับ บ่เต็มช้อนเอาจัก3ช้อนกว่าก็ได้ <coughs> โทษพี่น้องนี่ครับ เขาก็สิมีให้เบิ่งครับโรคโคนเน่า โรครากเน่า โรคแผลเน่านี่ครับนี่ครับมันสิมีให้เบิ่งอยู่ครับ ก็ถือว่าก็ใส่มาประจำนะครับสวนนี่ครับ สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่นะพี่น้อง เดี๋ยว สิเติมผสมน้ำแล้วก็สิฉีดรอบทรงพุ่มให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับเดี๋ยวสิฉีดพ่นให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้อง มือกล้องจำเป็นครับ พ่น นะครับ พ่น รอบทรงพุ่มเปียกๆเลยพี่น้อง ก็ไม่กันรุดพี่น้อง เนี่ยพ่นรอบทรงพุ่มนะพี่น้องนี่พ่น ถ้าดินชื้นๆจังสิ ถือกันเนี่ยครับนี่ครับตัวทุเรียนต้นมันสิเป็นแผลเป็นอย่างนี้ครับมันก็มีครับนี่พ่นเลยครับพ่นรอบนะครับ นี่ครับ พ่นใส่ครับอากาศชื้นๆจังสิ ถูกันหลายครับนี่ต้นนี้มีต้นนี้ครับเป็นแผล แมงมะลี่ครับนี่ พ่นรอบทรงพุ่มแล้วก็ช่วง รอบทรงพุ่มให้เปียกๆพี่น้องนี่ ตัวนี้ไตโคลมานี่ นี่ต้นนี้มันเป็นแผลกันเลยสิพ่นในเบิ้ง นี่ครับเป็นแผลกับป้องกันนะพี่น้อง อากาศชื้นๆรอบทรงพุ่มครับ ไตโคมานี่มันดี อย่างหนึ่งครับป้องกันครับแต่ก็ ราคากับบ่แพงนํครับพี่น้อง ถ้า พี่น้องสิพ่นนี่ พี่น้องพ่นแบบ แต่มันนะพี่น้อง ให้ดีครับเพราะว่าไตโคโรมานี่มันสิเป็นเชื้อราดีไปกินเชื้อราบ่ดีเขาก็แนะนำให้พ่นแต่มันเลยครับมันสิดี ทำที่เบิ่งมาศึกษามาเนี่ยพี่น้องพ่นแต่มันพ่นใส่ลำต้นช่วงนี้ฝนตก ครับรอบนึงก็บ่เปลืองครับเดือนหนึ่ง2ครั้งถ้าฝนตกซุ่มๆเสียๆนี่ครับสีใส่ลำต้นน้ำครับต้นไหนศอกมันเป็นศอกเป็นงาเป็นอย่างนะครับ ครับไตโคโรมา เชื้อราดีไปกินเชื้อราไม่ดีครับ กัน นี่แหละครับพวกใบเหลียงใบร่วงนี่แหละพี่น้องป้องกันครับ ตัวนี้ป้องกันเลยพี่น้องถ้ามันเข่าเรา ถ้ามันเข่าแล้วโอ้ยาเชื้อราโรครากเน่านี่แพงครับแล้วมันก็ฟื้นยากครับ ตัวนี้ครับป้องกันนะพี่น้อง ถ้าฝนตกไวๆมัน ซุ่มครับ ฝนตกบ่อยๆนี่ อากาศมันชื้นมันเสียบ้านนี้ โอกาสสิถึกแดดมันหน่อยนะครับช่วงนี้ฝนตกอยู่นี่ อาทิตย์ที่2เข้าแล้วครับบ่เห็นแดดนี่ครับแดดหน่อยแห้งครับแดดมื้อนึงประมาณบ่ถึง2ชั่วโมงนะครับในช่วงนี้ เผลอๆมื้อนี้บ่ทันพอแดดอยู่ครับ นี่ก็ต้องพ่นป้องกันครับพี่น้อง บ่เปลืองหรอกพี่น้องพ่นไตรโคโรมา บ่เปลือง พ่นรอบทรงพุ่มนี่แหละพี่น้อง อย่าให้มันเข่า ป้องกันครับ เพราะว่าอยู่นี่มันเคยเข่าแล้ว2ต้นครับปลูก40ต้นมันเคยเข่าแล้ว โรครากเน่าโคนเน่าครับ เคยเข่าแล้วครับแต่ก็ตายไปเรียบร้อยแล้วครับปลูกใหม่แล้ว นี่พี่น้อง ก็ไม่อยู่ แล้ว นะครับพ่นไปเรื่อยๆครับนี่พ่นแบบนี้แหละครับ พ่นใส่ไต่กิ่งใส่หยังครับป้องกันมันชื้น มันสามารถ ช่วยยับยั้งได้ครับ อย่าให้มันเป็นครับ มันเป็นแล้วเพราะว่า อยู่สวนมันเคยเป็นแล้วครับเคยเข่าแล้ว แล้วนี่บ่ได้ต้องป้องกันครับ เคยเป็นแล้วและเขาแล้วเรียบร้อยนะครับ2ต้นครับ โรครากเน่าโคนเน่านี่นะครับ เพราะว่าฝนตกสิ อากาศปิดบ่ถือแดดเราต้องป้องกันครับ สีเป็นลำต้นไต่กิ่งไต่หยังครับนี่ไต่ตองนะครับ ป้องกันครับ รอบทรงพุ่ม ก็คือสมให้พี่น้องเบิ่งอะไรพี่น้อง ผมเปียกนี่สมหลายนิดนึงครับ ถ้าสีรอบทรงพุ่มนี่นะครับพี่น้องสีลงดิน ไตรโคโรมานี่ มันสิทำงานดีๆก็คือนี่นะครับ ดินเปียก แม้กระทั่งฝนตกแล้วใหม่ๆก็สามารถฉีดได้ครับไตรโคโรมา ถ้าดินแห้งบ่ทำงานเลยครับพี่น้อง ถ้าดินแห้งบ่ทำงาน ตัวนี้ผสมให้พ่นให้พี่น้องเบิ่งคือว่าทุเรียนนี่มันเป็นแผลนี่พี่น้อง ก็พ่นกันเลยครับป้องกัน อย่ามันลุกลาม เห็นเป็นแผลสิพ่นใส่เป็นแผลมันครับ โรครากเน่าโคนเน่านี่ ทุเรียนนี่ผู้ใดก็ย่านครับย่านแห้งครับ ใบร่วงแก่ฟื้นยากครับ นี่นะครับพ่นรอบทรงพุ่มแล้วก็ ใส่เลาะทรงพุ่มให้เปียกๆเลยครับพี่น้องนี่ ทำงานดีๆช่วงไตรโคโรมา บาน ว่าพี่น้องพ่นไตรโคโรมานี่ ให้ดีพี่น้องกะพ่นแต่มันนะพี่น้อง มันสิมีตัวหนึ่งเป็นเชื้อราและตัวนั้นป้องกันเชื้อราครับ ตัวนั้นแนะนำแบบแยกพ่นนะครับพี่น้อง แล้วก็ศึกษามาแยกพ่นเพิ่นว่า ตัวหนึ่งเชื้อราดีไปกินเชื้อราบ่ดีอีกตัวหนึ่งป้องกันจังซี่นะครับเพิ่นก็ให้แยกพ่นให้ดีครับ แยกพ่นเพราะว่า ประสิทธิภาพมันสิทำงานได้ดีนะพี่น้อง ถ้าใช้แยกพ่น ประสิทธิภาพมันทำงานได้ดี ถ้าตัวหนึ่งเชื้อราดีแต่ไปกินเชื้อราบ่ดีบานตัวหนึ่งไปปะไปแก้จังซี่นะครับมันก็เลย แยกพ่น ตัวนี้มันก็บ่ได้พ่นดูหรอกครับ ไตรโคโรมานะครับ จะพ่น หน้าฝนอากาศชื้นๆฟ้าบ่เปิดฝนตกบ่อยจังซี่นะพี่น้อง ก็พ่น เดือนหนึ่ง ประมาณ2ครั้งนะพี่น้อง พ่นเดือนหนึ่งประมาณ2ครั้ง แล้วแต่ครับ 2-3 ครั้งก็ได้ครับ10มื้อ ถ้าอากาศมัน ฝนตกบ่อยๆแบบนี้ครับมันบ่เห็นแดด ป้องกันไว้นะพี่น้อง เกี่ยวทุเรียนเฮาสิใหญ่ซ้ำนี่บ่แม่นเลี้ยงง่ายครับ เห็นมานี่โอ้ย เจ็บปวดหลายครับต้นไหนมันตายนี่ ว่าปลูกทุเรียนนี่มันบ่แม่น เลี้ยงง่ายดูแลมา ใหญ่มา3ปี4ปีมายืนตายนี่ ทำใจบ่ได้เด้อพี่น้อง บอก เพราะว่าเคยเจอมาแล้ว ต้นนั้นประมาณสิ2ปีครับมันก็ ยืนตายเลยครับโรครากเน่าโคนเน่าแก้บ่หาย แก้บ่ได้ตอนนั้น ยืนตายเลยครับ แต่ก่อนพ่นแบบนี้นะครับป้องกันไป เพราะว่า ส่งโค่นต้นเงาล่อเงาให้เปียกๆแล้วก็บริเวณทรงพุ่มครับให้มันซึมลงดิน เชื้อราตัวนี้จะไปกินเชื้อราตัวไม่ดี ป้องกันได้ครับบางร้านเพิ่นก็บ่มีขายหรอกแล้วแต่ พี่น้องก็ หาเสิร์ชเอาทั้ง เน็ตทั้งหยังนี่แหละพี่น้องมีขายอยู่ มันเป็นไตรโคโรมากะยี่ห้อหยังก็ใส่ได้อยู่พี่น้องบ่จำเป็นต้องเจาะจงยี่ห้อนี่ครับ ไตรโคโรมานี่ เพิ่นวิจัยออกมาแม่โจ้บ่เนี่ยครับพี่น้อง ผมก็ไป ศึกษาดูมานี่แหละเชื้อราดีไปกินเชื้อราไม่ดีเนี่ยก็ ผมก็ไปศึกษามาก็เอามาใส่ตลอดเลยครับ ศึกษาดูงานเกี่ยวกับ นี่แหละครับ พวกไตรโคโรมาเชื้อราดีไปกินเชื้อราบ่ดีก็ไปศึกษามาเนี่ยพี่น้อง ก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์พี่น้องเบิ่งนี่ ฉีดพ่นครับ ใส่แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่บ่เปลืองครับเพราะว่า ฉีดตัวนี้ เฮาสิไปหดเอามันก็บ่ไหวครับใส่บุรถหดเอาบ่ไหวใส่ สมเอานี่ครับ เฮาอาจสิสมหลายแหน่ คือว่าเขาให้มา3ซ้อน4ซ้อนเฮาก็สม4ซ้อน5ซ้อนไปก็ว่าได้ครับฉีดลงดินครับซอยหลายๆครับ ซอยไร่ ครับ ความชุ่มชื้น ไตรโคโรมานี่ครับพี่น้อง ช่วยได้หลาย นี่แล้วก็ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ฉีดพ่นให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับนี่ครับทุเรียนช่วงนี้แห้ง ฝนตกเด้อพี่น้อง เทิงจับเทิงพ่นเลยพี่น้องมันก็อาจสิ ภาพก็สิบ่ นิ่งเนี่ยเป็นหยังปานใดครับ ว่าเทิง เป็นมือกล้องมือพ่นเองครับ ฉีดให้พี่น้องเบิ่ง ไตรโคโรมานี่ครับ ยังแค่ช่วงนี้อากาศปิดเลยครับพี่น้อง ครึ้มเลยครับ ไตรโคโรมานี่สามารถฉีดได้เลยครับฝนตกลิ้นก็ฉีดได้ครับ บ่ต้องบ่ว่าตกแห้งดอกฝนตกลิ้นก็ฉีดได้ครับฉีดป้องกันครับ แนวไหนมันสิป้องกันได้ครับป้องกันครับตัวก็คือ ตัวนี้แหละครับ ถ้ามันป้องกันถ้ามันเอาบ่ทันแล้ว โอ้ยทุเรียนยืนตายนี่ นอนบ่หลับได้ครับพี่น้องถ้าทุเรียนรุ่นนี้ยืนตาย ผู้สำหรับผู้เฮ็ดสวนมาครับเฮ็ดเกษตรมาครับ ปลูกทุเรียนมาได้3 ปีนี่เฮารักษาโรคราบ่ได้รากเน่าโคนเน่านี่อันตรายครับ ถ้ามายืนตายต้นหนึ่งนี่นอนบ่หลับเด้อพี่น้อง ในเมื่อเฮามีวิธีป้องกันเฮาก็ต้องป้องกันครับ นี่แบบนี้มันเป็นแผลครับเป็นแผลนี่ก็ ฉีดเข้าน้ำแผลมันครับตัวนี้เป็น แมงมะลิจอแล้วครับที่แรก เทคนิค นี่แมงมะลิจอครับ แมงมะลิจอเลยครับข้างล่างนี่ แมงมะลิจอ อันดับแรกแต่ก่อนนี่บ่ฮู้นะครับก็เลยมีดปาด คู่มือนี่บ่ต้องใช้มีดปาดครับ ใส่อันนั้นเลยครับฉีดเขานี่ ถ้ามันออกมีน้ำออกมาฉีดพ่นเลยครับบ่ต้องมาปาดเป็นแผลเป็นแผลนี่รักษายากครับมีต้นนี่แหละครับที่ได้ปาดม้วนอื่นก็บ่ได้ปาดครับตอบ ถ้าเป็นแมงมะลิเขา ครับ ม้วนอื่นบ่ได้ปาดเลยครับฉีดพ่นเขาเลยครับ ฉีดพ่นเขา มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหรอกครับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่ง เกี่ยวกับฉีดไตรโคโรมา ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าเป็นแผลเน่าเป็นหยังนะครับก็ฉีดได้ครับอย่างที่อากาศฝนตกชื้นๆจังซี่ สามารถซอยหลายๆครับ การฉีดพ่น ทางดิน ซอยหลายๆครับทุเรียนเฮาป้องกันไว้ จะให้มันเป็นครับถ้ามันเป็นแล้วโอ้ยแก้ยากครับพี่น้อง บอกตรงๆเลยครับป้องกันไว้ดีที่สุดครับ อย่าให้มันมีขาดครับไตรโคโรมามันก็ ราคากับบ่สูงแห้งครับคือซื้ออยู่แถวบ้านกัน 200-300ครับกับปุกหนึ่งเครื่องโลนี่ก็โอเคแล้วครับก็ถือว่าใส่ได้หลายเดือนอยู่ครับถ้าทุเรียนหน่อย ป้องกันไว้ดีครับอย่างแท้ อากาศปิดแบบบ่เห็นแดดนี่ทุเรียนนี่ สวอยตัวครับ ใบก็อยากร่วงหมดตัว ครับ ครับคลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่ล่ะครับเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับคลิปนี้ว่ามีประโยชน์ดีๆกะ เอาให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าพี่น้องเบิ่งว่าดีกะกดฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ